ที่เรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ อยากให้มาฝึกงานที่ร.5 พัน.1เพราะว่าโปรแกรมที่เราใช้ในเรียนห้องเรียนนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจตลินครับ ชื่อเล่นชื่อเจแปน ตอนนี้อยู่ปวส2สาขาภาษาต่างประเทศ ตอนนี้ผมฝึกงานอยู่ที่สายธุรการและกำลังพลครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดังฤทัยทองแก้วกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ อยู่ปวส2ค่ะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่ฝ่ายการเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัตน์ดำนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ อยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่สายยุทธการและการฝึกค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายราชตวัฒน์ จังทยานสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อจอม อยู่ปวช3
ครับหลังจากที่ได้รู้จักน้องไปแล้วเดี๋ยวทีนี้จะให้น้องๆสุ่มหยิบคำถามขึ้นมาแล้วก็ได้พูดแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับการที่ได้เข้ามาฝึกงานในร.5 พัน.1แห่งนี้เริ่มที่เจแปนก่อนเลยครับ อ้าวว่ามาเลย อ้าว ช้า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  เก็บไว้ อย่าเพิ่งเปิด โอเค อ้าวเจแปนได้คำถามว่าอะไรครับ
ผมได้คำถามว่าได้รับผิดชอบงานในส่วนใดบ้างครับ
ส่วนไหนยังไงว่ามาเลย
ผมได้รับผิดชอบในการพิมพ์รายงานงบประมาณและกำลังพลเดินงานเอกสารและแปลคำศัพท์อังกฤษเป็นไทยครับ
บีมละได้คำถามว่าอะไร
ความประทับใจในการฝึกงานค่ะ ความประทับใจก็คือการได้ทำงานร่วมกับพี่ทหารนะคะ คือเขาให้ความรู้ค่ะ แล้วก็มีความร่วมมือในการฝึกงานค่ะ
น้องพลอยว่ามาเลยคำถามว่าอะไร
เชิญชวนเพื่อนๆน้องๆมาฝึกงานที่ร.5 พัน.1นะคะ ใครที่เรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ
อ้าวเชิญชวน
อยากให้มาฝึกงานที่ร.5 พัน.1ค่ะ เพราะว่าโปรแกรมที่เราใช้เรียนในห้องเรียน สามารถใช้ได้จริงในงานฝึกงานค่ะ
โอเคอ้าวจอมล่ะ
ได้ หลังจากฝึกงานจบแล้วจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้อย่างไร ได้เอาไปใช้ในการเรียนและการทำงานจริงในอนาคตครับ
โอเคอ้าวน้องแบมครับ
ได้ นำความรู้จากที่เรียนมามาใช้ในงานส่วนใดบ้าง ก็คือจากที่เรียนมานะคะ นำมาใช้แบบเป็นโปรแกรม Word กับโปรแกรม Excel ค่ะที่พิมพ์งาน แล้วก็มีงานแปลเอกสารค่ะ เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย
โอเคน้ำล่ะ
หนูได้พี่ๆนายสิบพี่ๆพลทหารสอนอะไรบ้าง พี่ๆก็สอนให้พิมพ์งานกฎหมาย แล้วก็บางครั้งก็ได้เขียนบันทึกเกี่ยวกับใบเสร็จ แล้วก็งานเงินฝากส่วนตัวทหารค่ะ
คำถามนะคะ ขอทราบเหตุผลและความรู้สึกที่มาฝึกงานที่ร.5 พัน.1นะคะ เหตุผลก็คือในอนาคตนะคะอยากรับราชการทหารก็เลยมาดูงานในก่อนในตอนนี้ค่ะ ส่วนความรู้สึกนะคะ แต่ก่อนรู้สึกมีอคติกับพี่ทหารรู้สึกว่าไม่ชอบอะค่ะ แต่พอมาได้ลองทำงานดูแล้วพี่ๆก็น่ารักเป็นกันเองมากเลย
โอเคปิดท้ายด้วยแฮมครับ
ครับผม
ได้ว่า
มีกิจกรรมใดบ้างที่ได้ทำร่วมกับพี่ๆทหาร
อย่างเช่นยกตัวอย่างมา
ก็มีกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงครับตอนเช้าๆปกติผมเป็นคนที่ตื่นสายไม่ค่อยมีระเบียบมาโรงเรียนสายเป็นประจำครับแต่พอได้มาฝึกงานที่นี่ได้มาเข้าแถวร่วมกับพี่ๆทหารทำให้ผมเป็นคนมีระเบียบมากขึ้นครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ เป็นความรู้สึกของน้องๆที่ได้เข้ามาฝึกงานในที่นี้รวมไปถึงมุมความคิดมุมมองต่างๆ ทีนี้จะให้เป็นเรื่องราวของคำถามฮาๆกันบ้างใครเครียดกันบ้างมาดูว่า สติของน้องๆแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันเลยครับ พี่นายสิบหรือพี่พลทหารคิดว่าใครน่ากลัวที่สุดสำหรับเรา
หมวดวุฒิครับ
หมวดวุฒิ
สายสาม
ทำไมถึงคิดว่าเป็นหมวดวุฒิ
คือแกเป็นคนที่แบบเข้มงวดแล้วก็มีระเบียบวินัยครับผมเลย คือส่วนตัวผมไม่ค่อยมีวินัยแล้ว
พี่ว่าหมวดวุฒิไม่น่ากลัวนะ ส่วนตัวมาโรงเรียนสายไหม
ไม่สายค่ะ
แล้วในกลุ่มที่เรามากัน10คนเนี่ย รวมถึงคนที่เขาลาวันนี้ด้วยนะใครมาสายเป็นประจำ ยอมรับแบมยอมรับเลยเหรอ
แบมค่ะ
ยอมรับเลยเหรอ มอบตัวโดยละม่อมนะ
มอบค่ะ
โอเคตามนั้นพี่ๆคนไหนที่คิดว่าใจดีที่สุดเพราะอะไร
หมวดวุฒิครับ เพราะว่าแกเป็นคน มีระเบียบครับ แล้วก็ ช่วยตักเตือนในการ มา ฝึกงาน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยหนึ่งท่อน เพลงอะไรก็ได้ เพลงอะไรก็ได้ร้องมาเลย
ขอตัวช่วยค่ะ
ให้ใครเป็นตัวช่วยครับ
ให้แฮมค่ะ
เอาแฮมมา เอา หนึ่งเพลงหนึ่งท่อนว่ามาเลย
จัดไปแฮมจัดไป โอ้โหลูกคอมาแล้ว วอร์มก่อนวอร์มเสียงก่อน
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
เอาตั้งใจกันเลยนะตั้งใจกันเลยนะ ใจ จ๋า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร เสียงเหมือนคนร้องไห้
อ้าวสำลีขายหอมสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นปี
สำลีขายหอมสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นปี
โอเค ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป
ควายไล่ขวิด ข้างขวาคว้าขวานมาไล่ขวิดข้างควายเหรอ
เอาใหม่คว้าขวานมาขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมา ไล่อะไรอ่ะ ไล่โยนเหรอไม่ใช่
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไล่ ขว้าง ควายไป
โอเคตบมือ
อ๋อ
อ๋อนะอ๋อแล้วนะอ้าวอ๋อแล้วอ๋อแล้ว
เอาจริงนะถ้าอ๋อนี่เอาจริงนะ
ตาตีใต้ต้นตุดเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย
จบแล้ว ตาตีตกต้นตาลตอตำตูดตาตีตายใต้ต้นตาล
ตาตีตกต้นตาลตอตำตูดตาตีตายใต้ต้นตาล
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ทีนึงทีนึงทีนึง
อีกรอบพี่อีกรอบเอ้าเริ่ม
ตาตีตกต้นตาลตอตำตูดตาตีตายใต้ต้นตาล
โอเค
โอเค
พี่อาหลีเฮีย
ไอ อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย
โอเคโอเค
ได้พี่ให้ รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อ ยางรถรางล้อเหล็ก
โอเค ได้
จิ๊บจิ๊บสบายไม่ต้องเครียด
โทของตัวเองสั้นน่ะเอ้า โอ้โห พลอย พี่บอกเลย สั้นกว่าของจอมอีก เอาฟังนะ ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหนีบ
หีบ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 ลูกหีบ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 ใจเย็นๆอ่ะในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
ใน
แต่พูดเร็วๆนะ
ในถ้ำมีผีมีหนีมีหนี
หมีหมีหมี
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
เอาในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
ในถ้ำมีผีมีหีบเอ้ย มีผีมี มีหมีมีหีบ
เรา
คุณโอง
ในถ้ำมันมีอยู่3อย่าง ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
มีโอเคโอเค
ในถ้ำมีของอยู่3อย่างอย่ามีอย่างที่4นะ เอาใหม่เอาใหม่
ลุยเลยน้องลุยเลยไป
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
โอเคตบเบอร์ อ้าวบีม ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้เสียบหูอีแม่ ดอกคำปู้จี้เสียบหูอีแม่
ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้เสียบหูอีแม่
โอเค โอ้โหเร็วเร็วเร็ว หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งขุนอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
มือหมึกหมูหมึกกุ้ง มือ หมูหมึกกุ้งขุนอุดต้มนึ่ง
ทวนให้น้องหน่อยทวนให้น้องหน่อย
อีกหนึ่งครั้งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้ง
หมึก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุน
ไม่หมุกไม่หมุก หมึกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อะไรนะ
หมู หมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
อะไรต่อคะ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อุ่นอุ่น
หุงอุ่น
หุงอุ่นอุ่นต้มนึ่ง
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
หมูหมึกกุ้ง
ไม่เอาอีกทีเอาใหม่เอาใหม่
เอาเหมือนเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หมู
เอาใหม่ มือไม่มี
อย่าเอาหมูกับมือมาผสมพันธุ์กันไม่เอา เอาใหม่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นอุ่นต้มนึ่ง
ใกล้
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
โอเค
ปรบมือหน่อยเลยปรบมือหน่อย
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
โอเค รอเลยรอเลย เอ้า ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อีกสักทีอีกสักที
อีกรอบ
ทหารแบกปืน
ถือปืนถือปืนถือปืน
เอาใหม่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  ทหารถือปืนโบกปูนไปโบก
ไม่ใช่แล้ว
ถือปืนแบกปูนไป
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อีกทีอีกทีอีกทีนึง
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
โอเค ใครเมื่อกี้นี้
บี
น้องบีมน้องบีม
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อีกสักทีนึง
ทหารถือปืนแบกปูนไปเดินตึก
แบกปูนไปโดดตึก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่โดดตึกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โดดตึกไม่โดดตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
โอเค
หมอนลอยน้ำมาไว้น้ำไปถอยหมอน ไม่ดีไม่พูดไม่ดีไม่พูด เอา เจ๊แป้งเอาเจ๊แป้งเอาหมอนลอยน้ำมาไว้น้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำไม่ว่ายน้ำไปถอยหมอน
ถอย หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำไม่ว่ายน้ำไปถอน
<laughs> ถอย อย่าถอน
ถอย
เอาใหม่
ถอยหมอน
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำว่ายน้ำไปถอน หมอน
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
โอเคเอาพลอย
หมอนว่ายน้ำ
ไปก่อนเลย
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
โอเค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 
กลับมาที่จอม
กลับมาคนที่พลาดเอาจอม
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
โอเคเอาพลอย
หมอนว่ายน้ำ
หมอนว่ายน้ำ
เดี๋ยว
หมอนว่ายน้ำป่ะ หมอนว่ายน้ำหมอนลอยน้ำว่ายน้ำไปถอยหมอน
อีกทีนึง
อีกทีนึง
หมอนลอยน้ำว่ายน้ำไปถอนเอ้ยหมอนเฮ้ย
เดี๋ยวนี่เพื่อนช่วยหรือเพื่อนปั่นเนี่ย เอาไหม
หมอนลอยน้ำ
หมอนลอยน้ำว่ายน้ำไปถอยหมอน
ครับสุดท้ายนี้ก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่มาให้ความรู้แล้วก็มาให้ความสนุกกับพวกผมทุกคนครับ ขอบคุณครับ
หมวดวุฒิค่ะเพราะว่าแกเวลาทำงานนะคะแกเข้มงวดมากกับงานนั้นแกเข้มงวดมากๆแล้วก็มีระเบียบวินัยมากในการทำงานแกสั่งคือเราต้องทำเลยเพราะว่าแต่ก่อนตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะเวลาครูสั่งงานเลยแบบเนี้ยจะค่อยๆทำแต่ถ้าเกิดว่า แกสั่งต้องทำเลยเพราะว่าแกเป็นคนที่เข้มงวดแล้วก็มีวินัยมากแกเก่งหลายๆด้านค่ะ
สิ่งที่ผมมุ่งหวังคือการที่พวกเขาได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนอกเหนือจากตำราที่ได้ร่ำเรียนมาสามารถนำความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ปรับเปลี่ยนเมื่อพบเจอกับปัญหา และสามารถค้นหาแนวทางในการแก้ไขพร้อมลงมือแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้สำเร็จลงได้สุดท้ายนี้ผมปรารถนาที่จะเห็นน้องๆเหล่านี้ค้นพบศักยภาพความถนัด สิ่งที่ตนเองชื่นชอบและเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้น จะเป็นกำลังอันสำคัญของประเทศ เป็นบุคลากรที่เก่ง ดีและมีคุณภาพ นำพาประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเรื่อยไป